สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ วันนี้เป็นการพูดคุยข้อมูล leak จาก Tester แพท 1.3 นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมีการพูดคุยถึงข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยออกมา เป็นข้อมูลที่ leak ดังนั้นครับ ใครที่ไม่ชอบข้อมูลแบบโคมลอย ข่าวลือ ปิดคลิปนี้ไปนะครับ ให้เวลา 5 วิโอเคป่ะ นับถึง0ปุ๊บจะคุยเรื่องข้อมูล leak กันนะ ใครที่ไม่อยากฟังปิดไปเลยนะฮะ 5 4 3 2 1 0 โอเค หมดเวลา แปลว่าทุกคนที่อยู่ถึงตรงนี้อยากจะฟังเรื่องข้อมูล leak จาก patch 1.3 ก่อนอื่นต้องบอกว่าข้อมูลที่ leak ครับ ความน่าเชื่อถือจะต่ำมาก เพราะว่าถึงแม้เขาจะ test กันจริงๆ ไปลองในเซิร์ฟ test กันจริงๆ แต่ข้อมูลที่หลุดออกมาไม่มีภาพครับผม ภาพไม่หลุดออกมาด้วย อ้าวทำไมภาพไม่หลุดล่ะ เพราะถ้าเกิดภาพหลุดออกมา มีโฮโยจับได้ ไอคน test คนนั้นซวยครับผม อย่างที่บอกไปว่า spoil patch ผิดร้ายแรง ถ้าคุณเป็น tester แต่ถ้าคุณไม่ใช่ tester ก็พูดไปสิข่าวลือ คุณจะลือไงก็ได้ นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นครับ และคลิปนี้ก็คือการลือจากข้อมูลที่ tester พูดปากต่อปากมา ความน่าเชื่อถือต่ำอ้างอิงไม่ได้ ไม่การันตีเข้าเซิร์ฟจริงนะครับ รับตรงนี้ให้ได้ก่อนที่จะฟังต่อไป โอเค เริ่มกันจากตรงไหนก่อนดี ผมว่ามองกันตอนนี้เนี่ยคนน่าจะสงสัยสุดคือเรื่องของอัลเบโตควรจะดองเพชรเปิดอัลเบโตหรือเปล่า เพราะข้อมูลที่หลุดออกมามีถึง 3 ตัวละครก็คืออัลเบโต การอีแล้วก็เสี่ยว เริ่มที่อัลเบโตก่อน อัลเบโตเนี่ยตอนแรกถ้าใครอ่านตามข่าวตลอดจะรู้ว่าเคยมีข่าวลือออกมา ที่จะให้จงรีบอัลเบโต combo กันแล้วเก่ง แต่จากการที่ข้อมูลหลุด patch 1.3 ครับ เรื่องนี้ไม่จริงซะแล้ว เพราะว่าอัลเบโต combo จงลี่ไม่ work อัลเบโตเนี่ย จากที่ tester บอกมาคือเป็นตัว Support DPS Sub DPS นั่นแหละ เป็นตัว damage รอง ดังนั้นเนี่ย ตัวของอัลเบโตจึงไม่ใช่ตัว damage หลัก แล้วจงลี่เป็น support อัลเบโตเป็น sub DPS support เจอ sub DPS มันก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ถูกป่ะ อีกอย่างคือตัว Rift ของอัลเบโตครับ ที่เป็นดอกไม้เหยียบปุ๊บลอยขึ้นไปอ่ะ มันไม่นับเป็น Geo Construct หรือไม่นับเป็นสิ่งก่อสร้างธาตุหิน ผลคือเสาจงลี่ combo กับ Rift ของอัลเบโตไม่ได้สองตัวนี้ไม่ได้ combo แล้วนะครับ ตัดไปได้เลย อ้าว แล้วอัลเบโตเนี่ย มันเหมาะกับใครล่ะ ถ้าไม่ใช่มาเพื่อจงลี่แล้วคำตอบคืออัลเบโตครับเหมาะกับตัวอย่างหนิงกวง โนเอลทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าอัลเบโตเนี่ยมีจุดเด่นคือการสร้างอนุธาตุธาตุหินที่ดีค่อนข้างมาก แล้ว damage ไม่ได้น่าเกลียดด้วย ผลคือถ้าเกิดคุณใช้หนิงกวงเป็น damage หลักเอาอัลเบโตมา support คอยเติมพลังงานที่หนิงกวงกด ulti ได้เรื่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะมาก อย่าลืมว่าการที่เราเติมอนุธาตุให้กับตัวละครเนี่ย ถ้าตรงธาตุกันมันจะเติมได้เยอะ ซึ่งอัลเบโตเนี่ยครับเป็นตัวเหมือนกับแบตเตอรี่ที่สามารถเติมให้กับตัวธาตุหินได้โนเอลเนี่ยกด ulti แล้ว damage แรงมาก ถ้าใครเล่นโนเอลอยู่นะ แนะนำว่าให้เปิดหาอัลเบโตครับ ควรเปิดเท่าไหร่ดี ถ้าเอาแบบเน้นมาเติมอนุธาตุอย่างเดียวนะ C0 ใช้งานได้ แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้แบบ ให้อนุธาตุด้วย damage โอเคด้วยให้เปิดหาถึง C2 ครับ นี่คือที่หลุดมาข้อที่ 1 อาเบโต ถัดไปข้อที่ 2 ครับ ตัวละครถัดมากวานอีที่จะมาต่อจากอาเบโต กวานอีเนี่ย หรือน้องกิเลน ผมออกเสียงไม่ค่อยถูกเรียกน้องกิเลนแล้วกันนะ เป็นกิเลนนะไม่ใช่แพะ คนชอบแซวว่าน้องเป็นน้องแพะนะ เป็นน้องแกะ แต่จริงคือกิเลนนะฮะ โอเค กวานอีเนี่ยเป็นตัว sub DPS ครับผม ไม่ใช่ DPS หลัก ไม่ใช่ damage หลัก เอ้า ไหนตอนแรกบอกเป็น damage หลักไง เติบโตเป็น Cryo damage ก็คือ damage ธาตุน้ำแข็งด้วย ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าคุณทำน้องกิเลน C0 ถึง C2 น้องจะเล่นได้เป็น support ครับ damage พอใช้ได้ แต่ไม่ใช่ตัว damage จ๋าอย่างชาย อย่างครี อย่างดีลุก ถ้าคุณอยากทำให้ตัวของน้องกิเลนเป็น damage หลักของทีม damage จะจ๋า damage จัดๆเลยเนี่ย คุณต้องทำน้องกิเลน C6 ครับ อันนี้เดี๋ยวขอปกป้องมิโฮโยก่อน คือต้องบอกก่อนว่า ตัวของน้องกิเลนเนี่ย เป็น sub DPS ไม่ผิด คือมันออกแบบเป็น sub DPS จริงๆ C0 ใช้งานได้จากที่หลุดมา C2 sub DPS เก่ง โอเคเลย แต่ถ้าอยากได้ damage จัดๆ damage หนักๆเนี่ย คุณต้องทำ C6 ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องขอออกตัวก่อนว่า เมื่อมันเป็นตัว support DPS ไม่ใช่ DPS มัน ต้องทำ C6 เพื่อขึ้นเป็น DPS หรือเป็นตัว damage หลัก ผมว่ามันถูกต้องนะ เพราะตัวละครที่ เป็น damage จ๋าๆเลยเนี่ย มันควรจะมีการท็อปปิ้งอะเพิ่ม damage เข้าไป เช่น C0 damage ไม่ค่อยหนัก พอ C6 ปุ๊บเก่งมาก ชัดเจนเลยคือชาย C0 C2 เนี่ยยังแบบก็ damage ดีอ่ะการอีจะประมาณนั้นประมาณชาย แต่ถ้าเกิดคุณขึ้น C6 ได้จะเก่ง เช่นเดียวกันครับ ชายกับการอีคล้ายกัน คือถ้าเกิดขึ้น C6 ได้จะเป็นตัว damage หลักของทีมที่เก่งมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อย่าลืมเป็นแค่ข้อมูลลีก คุณยังฟันธงไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอยากถามว่า ควรเตรียมใจไว้แค่ไหน เอามาเล่น เอามาอวย C0 เล่นได้นะ มีคนบอกว่า C0 เนี่ยเล่นได้เลย C2 sup เก่ง C6 damage ได้เลย นั่นแหละครับ ตามที่ข้อมูลหลุดออกมา ถัดจากกวานอีก็ต่อไปคือน้อง เสี่ยว เสี่ยวนะเว้ย อย่าเรียกเสีย โอเคป่ะ ใครเรียกเสียนี่กดลบคอมเมนต์ทิ้งนะเว้ย ไม่เสี่ยงด้วยคน <laughs> โอเค รอเล่น เสี่ยวเป็น damage จ๋าๆเป็นตัว DPS โดยตรง ดังนั้นครับ ถ้าเกิดใครขาด damage อยู่ ทีมไม่มีดีรุก ไม่มีคีไม่มีชาย C6 ชาย C0 ก็ได้อะ เสี่ยวใช้ได้ เสี่ยวเป็น DPS หรือตัว damage ตั้งแต่ตอน C0 ดังนั้นครับ ใครที่แบบรอเทพคิริโตะแหมคนภาคคิริโตะเนาะภาคโซมาด้วย มันก็ต้องเก่งระดับหนึ่งแหละ ให้รอเปิดเสี่ยวเลยครับ ดองเงินรอเปิดเสี่ยวเลย ขาด damage ให้กับทีม มีแต่ damage 4ดาว อยากได้ตัว damage ดีๆ 5 ดาว เสี่ยวครับ คุณควรเปิด โอเค เคลียร์เรื่องของตัวละคร 3 ตัวแล้วเนาะ แล้วคำถามถัดมาคือมีเรื่องอื่นไหม มีครับ อาวุธที่อัปเดตเข้าใหม่นะครับ จะมีตั้งแต่ 4 ดาวและ 5 ดาวเลย โดยที่อย่างอาวุธดาบนะฮะ มีอัปเดตเป็น 4 ดาว 2 เล่ม แล้วก็มีดาบระดับ 5 ดาวอีก 5 เล่มครับผม ถือว่าดาบ 5 ดาวของดาบมือเดียวเนี่ยเยอะมากๆนะฮะ ส่วนอาวุธประเภทดาบใหญ่ครับ มีอัปเดตคือเป็นดาบ 4 ดาว 1 เล่ม และ 5 ดาวถึง 4 เล่มด้วยกันครับ อาวุธระดับ 4 ดาวของหอกครับเข้ามาเล่มเดียว แล้วก็มีหอก 5 ดาวครับ 3 เล่ม ก็คือพวกหอกกับดาบใหญ่เคมอครับจะอัปเดตน้อยหน่อย ส่วนดาบมือเดียวเนี่ยอัปเดตเยอะมาก โดยเฉพาะ 5 ดาวเนี่ยมาถึง 5 เล่มด้วยกันนะฮะ สื่อเวทล่ะ สื่อเวทมีเป็นระดับ 4 ดาวครับ 2 อัน แล้วก็มีระดับ 5 ดาวครับ 4 อัน สุดท้ายครับ ธนูเป็น 4 ดาว 3 อัน แล้วก็เป็น 5 ดาว 4 อันครับ เรียกว่าเยอะเหมือนกัน เหมือนกับอัปเดตครั้งนี้ครับ อาวุธจำพวกดาบสื่อเวทธนูเนี่ยจะเข้ามาเยอะมาก ส่วนหอกแล้วก็ดาบใหญ่เนี่ยจะเข้ามาน้อยหน่อย คือมีแค่ 4-5 อันครับ ในขณะที่ธนูกับดาบแล้วก็สื่อเวทเนี่ยมีประมาณ 6-7 อัน จบเรื่องอาวุธ จบเรื่องตัวละครไปแล้ว สรุปคลิปกันหน่อยดีกว่า ถ้าคุณอยากได้ตัวละครธาตุดินมา combo กับหนิงกวงโนเอล จงเปิดอาเบโต้ครับ อย่างน้อย C2 เป็นตัว support DPS ที่ดีกับคนเล่นทีมดิน ส่วนจงลี่ไม่มีข่าวลือหลุดออกมาครับ ไม่มีข่าวว่าปรับยังไง แล้วจงลี่ถ้าเอาแบบปัจจุบันเลยนะ ก็จงเล่นกับตัวหลักธาตุดินไป จะเข้ากันมากกว่า เพราะว่าเสาจงลี่สั่นพ้องกับองค์ของตัวละครหลักได้อาเบโต้ครับ เป็น support DPS ถ้าจะเปิดมาเล่นจริงๆ ควรทำ C2 กำลังดีไม่น่าเกลียด ถัดมาครับกวานอี ตัวนี้เนี่ย เอาใจสายอวย C0 เล่นได้เป็น damage ก็ได้ support DPS ก็ได้ ถ้าได้ C2 ทำได้ทุกอย่าง support DPS ก็ได้ damage ก็ได้ แต่พอ C6 จะเก่งเรื่องของ damage มาก ใช้เป็นตัว DPS หลักหรือ damage หลักของทีมได้ครับผม น้องการอีน้องกิเลนนะฮะ สุดท้ายครับเสี่ยว ตัวนี้เนี่ยเป็น damage จ๋าๆเลย ถ้าคุณคิดจะเล่นตัว damage หลักธาตุลม เสี่ยวควรเปิด ยิ่งถ้าเกิดคุณไม่มีครี ไม่มีดีลุก เปิดเสี่ยวครับ คุ้มสุด เพราะตอนนี้ถ้าถามว่าตัว damage หลักที่เป็น banner หน้าตู้มีใครเหลือบ้าง ชายหลุดไปแล้ว คีหลุดไปแล้ว การอีก็ต้อง C6 ถึงจะเป็น damage หลักอาเบโต้เป็น support DPS ก็ไม่ใช่ damage หลักแถมเป็นธาตุดินด้วย เก็บตังรอเสี่ยว banner หน้าตู้ครับ เป็นตัว damage หลัก แล้วเวลา มีเวลาอีกตั้ง 3 เดือนใช่ไหมธันวามกรากุมภา3 เดือน ดอมเพชรรอเสี่ยวครับ ถ้าเกิดต้องการตัว damage หลักธาตุลม และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชอบ Sword Art Online ชอบอวยคิริโตะเปิดเสี่ยวครับ คุณจะได้ยินเสียงเขาอย่างหนำใจแน่นอน โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่หลุดที่เรารู้มานะฮะ ซึ่งขอพูดก่อนปิดคลิปครั้งว่ามันไม่มีอะไรการันตี เปิดเซิร์ฟมาจะมีการ nerf หรือเปล่า ก็ไม่รู้ หรือเปิดมาแล้วจะ buff ขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฟังหูไว้สองหูนะครับ ถือว่าคุยกันเพลินๆสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อน มีอะไรอยากคุยกันคอมเมนต์ด้านล่างครับผม ส่วนใครที่ถูกใจก็กดไลค์ Subscribe ไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ หวังว่าเราจะได้สนุกกันอีกครั้งใน patch 1.2 ที่จะมาถึงวันที่ 23 นี้ แล้วเดี๋ยวพอมันอัพ patch ปุ๊บ อะไรเข้ามาเรามาคุยกันอีกทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย